สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามาชมรีวิวกันต่อนะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Lady T-shirt Long Sleeve ตัวนี้นะคะจะเป็นเสื้อยืดแขนยาวของผู้หญิงนะคะ รหัส ไอ สองสามแปด เสื้อยืดแขนยาวของผู้หญิง คละแบบคละไซส์มาเลยนะจ๊ะ สี่สิบห้ากิโลนะ ป้ายนี้ป้ายสีชมพูนี่ สี่สิบห้ากิโลนะลูกค้า แป๊บนึงนะ ขอแชร์แป๊บ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเอาชาร์จแบตหน่อยดิ Yes. นี่ ตัวนี้นะคะเป็นยืดแขนยาวผู้หญิงนะคะคละไซส์ บนแบรนด์มาเลยนะคะผ้าค่อนข้างใหม่เลยนะคะ ใส่เที่ยวได้ใส่ทำงานได้นะคะ ตัวนี้เป็นงานเกรด A นะคุณลูกค้า ใส่เที่ยวได้ใส่ทำงานได้ สี่สิบห้ากิโลจำนวนตัวเดี๋ยวคนนี้นับให้ทีหนึ่ง อ๋อมันเป็นแนวที่มันเป็นแบบ เอง เดี๋ยวดูก่อน ดูเยอะๆก่อน แต่ป้ายมันก็เป็น มันเป็นแขนยาวแล้วก็แขนประมาณห้าส่วน อ่ะลูกค้าท่านไหนที่หางานแบบ ขายงานผู้หญิงอยู่ก็ แนะนำนะคะแนะนำ มีหลากหลายแนวหลากหลายแบบในร้านนี้ก็คือดีนะลูกค้าจะได้เรียกลูกค้าหลายๆกลุ่มนะคะ ลูกค้าที่ไหนที่แบบเปิดร้านใหญ่ๆอย่างเงี้ย เอาไปลงเอาไปเติม ใส่ได้ทั้งวัยรุ่นผู้ใหญ่นะคะ ใส่ได้ นี่เป็นแบบมีฮูดเสื้อยืดแบบมีฮูด เสื้อยืดแบบนี้ คลาสไซส์คือ S M L X L เลยนะคะ คลาสไซส์เนาะ ส่วนจำนวนตัวเดี๋ยวขออนุญาตนับให้ทีนึงนะจ๊ะ ลืมใส่ในแคปชั่นให้ลูกค้าได้ดู คุณลูกค้าจ๋าไปไหนกันเลย ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรเข้ามาดูก่อนได้ เข้ามาดูก่อนได้นะจ๊ะ สวย จำนวนตัวน่าจะถึง ผ้ายืดอ่ะมันไม่ได้เป็นผ้ายืดแบบ หนาแล้วก็ไม่ได้บางมาก ผ้ายืดปกติน่าจะได้เยอะนะเนี่ย สวัสดีจ้า ตัวนี้นะคะรหัส ไอ สองสามแปดนะคะ เป็นงานที่ลงใหม่เมื่อวาน ตัวนี้นะคะจะเป็นเสื้อยืดนะคะเสื้อยืดผู้หญิงค่ะแบบคละไซส์มาเลยนะใส่เที่ยวได้ใส่ทำงานได้ใส่อยู่บ้านได้ใส่นอนได้ใส่ได้หมดนะคะ วัยรุ่นใส่ได้ผู้ใหญ่ใส่ได้ อย่าง
แต่ครับมาในจุดเรียนพูดเลย
ผ้าค่อนข้างใหม่อยู่นะลูกค้า สี่สิบห้ากิโลนะจ๊ะ อะไรอ่ะ ลูกค้าเม้นว่าอะไรน้องไม่เห็น
สวัสดี
สวัสดีค่ะ คุณอะไรเอ่ย โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเอาไปชาร์จนะคะ
อาศัยยิงเรา
สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ โกดังเรายินดีต้อนรับนะคะมาซื้อสินค้าได้ ตัวนี้นะคุณลูกค้ารหัส B B B เฉย ไอ สองสามแปดนะจ๊ะ ไอ สองสามแปดนะตัวนี้เสื้อยืดแขนยาว ผู้หญิงค่ะแบบคละไซส์มาเลยนะคะไซส์ S M L X L นะคะ ผ้าค่อนข้างใหม่เลยนะคุณลูกค้ามันเป็นเสื้อยืดที่มันเป็นแบบ ผ้าแบบแฟชั่นนะคะ นี่ มันเป็นแบบเสื้อยืดแบบผ้าแบบแฟชั่นมาเลยนะคะไม่ใช่เสื้อยืดแบบแบบเดียวทั้งกระสอบนะมันมีแบบแฟชั่นด้วยนะคะ สี่สิบห้ากิโล จำนวนตัวค่อนข้างเยอะนะเนี่ย คิดว่าน่าจะได้ถึง สองร้อยอยู่ หรือเปล่า นี่ยังไม่ชัวร์เดี๋ยวนะให้ทีนึงนะจ๊ะ เดสลูกค้าไม่ในยังอ่ะ
วันนี้เปิด บี บี หนึ่งเจ็ดเก้า ไหมคะ
อ้าวันนี้วันนี้ไม่ได้เปิดแล้วนะคะ บี บี หนึ่งเจ็ดเก้าเหรอ
อ่า
บี บี หนึ่งเจ็ดเก้าคืออะไรเนี่ยแม่ค้ายังนึกไม่ออกเลย เบสไม่แล้ว โทรศัพท์ซัมซุง
บี บี หนึ่งสี่ศูนย์ ราคาเท่าไหร่คะ
แปดพันห้าค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ดูอันนี้ บี บี หนึ่งสี่ศูนย์ราคา แปดพันห้าร้อย บาทจ้า อ่าลูกค้าคนสวยมาแล้ว อ๋อ คุณสริญญากางเกงทำงานกางเกงแฟชั่น บี บี หนึ่งเจ็ดเก้าเดี๋ยวหนูเอามาเปิดให้นะ แต่วันนี้วันนี้ จะดูอะไร โอเคเดี๋ยวเปิดอันนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวไปเช็ค ไปเช็คให้นะคะว่ามีกี่กระสอบ เบสไปเช็คให้หน่อย หรือว่าไปหาให้พี่เลยก็ได้เอามาสักหนึ่งลูก โอเคเดี๋ยวจบกระสอบนี้เดี๋ยวหนูเอามาเปิดให้นะคะคุณสริญญา หนูอ่านชื่อถูกใช่ไหม มาเราจะไปกันแบบรัวๆเร็วๆแล้วกัน จะได้เอาตัวนั้นมาเปิดให้ ส่วนบีบีหนึ่งสี่ศูนย์มีพร้อมส่งนะจ๊ะคุณลูกค้าคนสวยจ๋า มีพร้อมส่งให้เลยจะรับกี่ลูกดี รับกี่ลูกดีเอ่ย โกยข้างล่างนิดนึง มีป้ายห้อยด้วยนะบางตัว งานผ้าค่อนข้างใหม่เลยนะคะใส่ได้ทั้งวัยรุ่นวัยทำงาน วัยผู้ใหญ่ใส่ได้หมด ขายได้ตลอดทั้งปีนะคะพวกเสื้อยืดอ่ะ มันไม่ใช่แบบงานแบบ ตามกระแสนะคะใส่ได้ตลอดทั้งปีขายได้ตลอดทั้งปี
บี บีหนึ่งเจ็ดเก้าไม่มี
อ่ะ บี บี หนึ่งเจ็ดเก้า หรือว่าศูนย์เจ็ดเก้าหรือเปล่า คุณลูกค้าหมายถึงศูนย์เจ็ดเก้าหรือเปล่า กางเกงทำงาน
มีละ
อ๋อ คุณลูกค้าน่าจะหมายถึงตัว บี บี ศูนย์เจ็ดเก้า ตัว สองพันเก้าหรือเปล่า หนึ่งเจ็ดเก้าไม่มี หรือว่าไม่มี
ไม่มีครับ
หนึ่งเจ็ดเก้ายังไม่มีรหัสนะคะ น่าจะศูนย์เจ็ดเก้า
น่าจะใช่
น่าจะใช่น่าจะศูนย์เจ็ดเก้า ได้จ้าเดี๋ยวเอามาเปิดให้เลยนะคะ เดี๋ยวเอามาเปิดให้เลย เพราะว่ามันวันนี้ไม่มีคิวอื่นต่อ เอามาเปิดให้เลย ตัวนี้นะคะกลับมาที่ตัวนี้นะคะ รหัส ไอ สองสามแปด นะคะเสื้อยืดผู้หญิงนะคะ แขนยาวคละแบบคละไซส์คละแบบแฟชั่นมาเลยนะลูกค้าใส่เที่ยวได้ใส่ทำงานได้ใส่นอนได้ใส่อยู่บ้านได้ ใส่ได้หมด ใส่ทำอะไรก็ได้นะคะ ขายได้ตลอดทั้งปีนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวหน้าไหนๆหรือว่าจะเป็นหน้ารักแบบเราก็ขายได้นะคะ พูดแล้วก็ อายปากเองเด้ ผ้าค่อนข้างใหม่ค่อนข้างสะอาดนะคะลูกค้าแต่อันนี้มันแบบยับอะเนาะมันก็เลยดูผ้าไม่ค่อยสวย พวกเสื้อผ้าที่มันแบบเพิ่งเปิดจากกระสอบอะมันจะดูยับมันก็ดูจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณลูกค้าเอาไปรีด เอาไปรีดเอาแบบ ไปทำเพิ่มเติมอ่ะ มันจะดูน่าซื้อขึ้นเยอะเลยนะคะถ้าถ้าผ้าเรียบ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเอาไปซัก บางคนที่เขาบอกว่าเขาไม่รีดเพราะว่าเอาไปซักแล้วก็อบร้อนก็คือแบบผ้ามันก็เรียบแล้วนะคะ ถ้ารีดมันจะเสียเวลา ผ้ามันไม่มีกลิ่นอับนะลูกค้า สามารถเปิดกระสอบแล้วก็ขายได้เลย นะคะผ้าที่นี่ งานดีงานสะอาดงานสวย งานพร้อมขาย อ่ะลูกค้าจ๋า งานก็จะประมาณนี้เลยนะคะ งานก็จะประมาณนี้เลยฝากไว้ด้วยนะคะอุ้ยสีชมพู ฝากไว้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะ ไอ สองสามแปด นะคะ สี่สิบห้ากิโลจำนวนตัวเดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่งว่าได้กี่ตัวน่าจะประมาณสองร้อย สองร้อยกว่านั่นแหละลูกค้าเพราะมันเป็นผ้าแบบเนี้ย มันเป็นผ้ายืดมันไม่ได้หนามากแล้วก็ไม่ได้บางมากนะลูกค้า เป็นผ้าใส่สบายนะคะนะ เป็นงาน ยู เอส นะลูกค้าสี่สิบห้ากิโลจำนวนตัวเดี๋ยวนะให้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยค่ะขอบคุณค่ะ